เว็บไซต์ AutoThailand ขอนำท่านเข้าสู่การทดสอบ Honda Civic Hybrid ใหม่ หลังจากบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดตัว Honda Civic Hybrid ใหม่ ยนตกรรมที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอันล้ำสมัย แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่ยังให้ความมั่นใจกับการใช้งานด้วยการรับประกันไฮบริดทั้งระบบ ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง และขยายการรับประกันแบตเตอรี่เพิ่มเป็น สิบ ปี และเพื่อเป็นการพิสูจน์สมรรถนะของ Honda Civic Hybrid ใหม่ ทาง Honda จึงได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วมทำการทดสอบ โดยทีมงาน AutoThailand ก็ไม่พลาดในการทดสอบในครั้งนี้ สำหรับการทดสอบในครั้งนี้ เริ่มออกสตาร์ทกันที่ศูนย์ฝึกอบรม Honda บางชัน เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่ดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงคราม ระหว่างทางก็จะมีจุดแวะพักเพื่อเปลี่ยนผู้ขับขี่ โดยใช้ Honda Civic Hybrid ใหม่ในการทดสอบ ห้า คัน ซึ่งแต่ละคันจะมีผู้ร่วมทดสอบ สี่ ท่าน หลังจากรับฟังบรรยายสรุปข้อมูลเกี่ยวกับ Honda Civic Hybrid ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมออกเดินทาง โดยในช่วงก่อนเดินทาง เราจึงได้เดินสำรวจรอบๆตัว Honda Civic Hybrid ใหม่ โดยรูปโฉมภายนอกที่เห็นชัดเจนถึงความแตกต่างระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่นไฮบริด เห็นจะเป็นที่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกรอบสีฟ้า ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สปอยเลอร์หลังและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ เมื่อก้าวสู่ห้องโดยสาร ภายในก็ยังดูกว้างขวาง เช่นเดียวกับ Honda Civic รุ่นธรรมดา จุดที่แตกต่างกันก็คือมาตรวัดแบบ Multiplex Meter พร้อมระบบเรืองแสงที่ให้ความชัดเจนในการแสดงข้อมูล พร้อมหน้าจอ iMid ซึ่งเป็น Smart Interface ที่สามารถให้ผู้ขับขี่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกจุดหนึ่งที่เราพบกับรถราคาระดับนี้ คือในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าไม่มีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใน Honda Civic Hybrid ใหม่ สำหรับเครื่องยนต์ของ Honda Civic Hybrid ใหม่ก็มาพร้อมกับระบบ Hybrid อัจฉริยะ ไอ เอ็ม เอ ที่มีการทำงานแบบคู่ขนานประสานการทำงานของเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ แปด วาล์ว ไอ วี เทค หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี และมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดแบบ ไอ เอ็ม เอ โดยเครื่องยนต์สามารถให้แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นิวตันเมตรที่ สองพันแปดร้อย รอบ กำลังสูงสุดที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตรที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก รอบ กำลังสูงสุด ยี่สิบสาม แรงม้าที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สามพัน รอบ สำหรับการทำงานนั้น เครื่องยนต์จะทำหน้าที่หลักในการขับเคลื่อน และเสริมแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยเฉพาะในช่วงการออกตัวและการเร่งแซง ส่วนเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วคงที่ เครื่องยนต์จะหยุดทำงานและเข้าสู่ อี วี Mode โดยมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำหน้าที่หลักในการขับเคลื่อนเพียงอย่างเดียว และในช่วงที่ลดความเร็วหรือเบรก เครื่องยนต์จะหยุดทำงาน และชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ เก็บไว้เป็นพลังงานต่อไป และเมื่อรถหยุด เครื่องยนต์และมอเตอร์จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ และเข้าสู่โหมด Idling Stop เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษไปอีกทางหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือ ทาง Honda ได้นำเอาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่สามารถบรรจุไฟได้มากขึ้น น้ำหนักเบาลง มาใช้ใน Honda Civic Hybrid ใหม่เป็นครั้งแรก ซึ่งทำให้การติดตั้งไม่เปลืองพื้นที่ และไม่ทำให้ตัวรถต้องรับน้ำหนักมากเกินความจำเป็น แต่จากการสอบถามทีมวิศวกรชาวญี่ปุ่น ก็ได้รับการชี้แจงว่ามีการปรับแต่งช่วงล่างด้านหลัง ให้พร้อมกับการรับน้ำหนักของระบบไฮบริดมาเรียบร้อยแล้ว เริ่มออกเดินทางทดสอบ ทีมงาน AutoThailand ขอเป็นผู้โดยสารในด้านหลังก่อนทำให้เราได้สัมผัสกับความกว้างขวางของห้องโดยสารที่สามารถนั่งโดยสารได้อย่างสบาย และจากการนั่งโดยสารในด้านหลัง ก็เรียกได้ว่าให้ความนุ่มนวลพอใช้เลยทีเดียว แม้ว่าในบางช่วงจะมีอาการกระด้างไปบ้างจากสภาพพื้นถนนที่ไม่ค่อยเรียบสำหรับการเก็บเสียงจากภายนอกก็มีเสียงเล็ดลอดเข้ามาให้พอได้ยินบ้างในช่วงที่ใช้ความเร็วสูง เมื่อถึงจุดแวะพัก ทีมงาน AutoThailand จึงเปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่ในการทดสอบ เริ่มเคลื่อนตัวออกอย่างนิ่มนวลเราก็ได้สัมผัสถึงสมรรถนะของพละกำลังจากเครื่องยนต์ และเมื่อเราต้องการเร่งแซงก็สามารถเรียกอัตราเร่งได้อย่างทันใจ เรียกว่าพละกำลังจากเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ไอ เอ็ม เอ สามารถตอบสนองอัตราเร่งได้ดีเลยทีเดียว และในการเดินทางนอกเมืองด้วยความเร็วคงที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตร พบว่ามีรอบความเร็วที่ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบ โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนในการขับขี่ในช่วงที่ใช้ความเร็ว หรือต้องการสนุกกับอัตราเร่ง ก็สามารถให้อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร จุดหนึ่งที่จะขอติก็คือการทำงานของระบบ Auto Stop ในขณะที่เราทำการขับขี่ในช่วงที่มีการจราจรติดขัด ระหว่างที่เครื่องดับ และมีการสตาร์ทเครื่องยนต์ติดขึ้นมา จะมีแรงสั่นสะเทือนพอสมควร ซึ่งถ้าเจอกับการจราจรที่เคลื่อนตัวสลับหยุดนิ่ง ก็จะพบอาการนี้มากขึ้น จุดนี้จึงอยากแนะนำว่าทาง Honda น่าจะทำปุ่มตัดการทำงานของระบบนี้มาให้เลือกใช้ด้วย ก็จะเป็นการเพิ่มทางเลือกในการใช้งานอีกทางหนึ่ง ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Honda Civic Hybrid ใหม่ ด้วยการออกแบบภายนอกที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นรถยนต์ไฮบริดจาก Honda บวกกับพละกำลังจากเครื่องยนต์ไฮบริดพร้อมแบตเตอรี่แบบใหม่ลิเธียมไอออนที่ให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้น แถมกับการรับประกันระบบไฮบริดกันแบบยาวๆ ขอบอกว่าถ้าราคาไม่ถึงหลักล้าน รับรองว่าปั๊มรถขายกันไม่ทันเลยทีเดียวครับ